จะปล่อยบนโลกออนไลน์แล้วเนี่ยเรายังทำรายการสั้นนะคะอยู่บนช่องอมรินทร์ทีวี เอช ดี สามสิบสี่ ด้วยหลัง แปดโมงหลังเคารพธงชาติทุกวันทั้งตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เลยนะคะนอกจากนั้นเรายังมีการทำโพลทำฟอรัมทำสัมมนาโรงเรียนพ่อแม่นะคะอออยู่ถึงสามครั้งต่อปี แล้วก็
เขาจะให้แกะออกจากกัน
เรากำลังพัฒนาในเรื่องของการทำอีคอมเมิร์ซ
เขาจะให้แกะออกจากกัน
นะคะเป็นตลาดแม่ลูกออนไลน์ที่ต่อไปเนี่ย
อ่า มันแกะไม่ได้ลูกของหนูอันนี้อ่ะลูกเดียวนี้อ่ะนี่ไงของหนู
ก็จะตอบตอบความต้องการตรงนี้ของคุณพ่อคุณแม่ได้รวดเร็วยิ่งขึ้น
นั่นมันติดกันแล้ว
นะคะ
อ่ะพี่แม็กเล่นอันนี้ลูกพี่แม็กลูกเดียวนี้อันนี้อันนี้อันนั้นมันติดกัน
ทั้งหมดนี้ นะคะก็ต้องบอกว่าเป็นความ มุ่งมั่นตั้งใจของทีมงานอมรินทร์เบบี้แอนด์คิดส์ทุกๆคนที่เราถือว่าเรามีภารกิจสร้างชาตินะคะในการที่เรามุ่งมั่นที่จะเป็นสื่อสร้างสรรค์ที่จะสร้างหน่วยเล็กๆที่สุดของสังคมซึ่งก็คือครอบครัวนั้นให้แข็งแรงและเราเชื่อว่าเมื่อสังคมเมื่อครอบครัวแข็งแรงแล้ว
แกะไม่ได้ลูก มันแกะไม่ได้ แกะไม่ได้ ได้แกะออกจากกัน
สังคมก็ย่อมแข็งแรงแน่นอนนะคะขอขอบพระคุณทุกๆท่านด้วยด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับคุณนรินทร์นะคะและขอเรียนเชิญคุณนรินทร์คงอยู่เราบนเวทีแห่งนี้นะคะทั้งหมดนั้นคือการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญของเราเครือข่ายแม่ลูกอันดับหนึ่งเพื่อลูกฉลาดดีและมีสุขนะคะซึ่งจากนี้ไปละค่ะอมรินทร์ Baby and Kids ของเราพร้อมที่จะเป็นคู่มือให้กับทุกๆครอบครัวเป็นคู่มือให้กับครอบครัวหนึ่งด้วยนะคะเป็นมาโดยตลอดเลยค่ะเอาละค่ะช่วงเวลาต่อจากนี้ไปนะคะเนื่องจากว่าเราได้ขอเรียนเชิญคุณนรินทร์นั้นอยู่ต่อกับเราก็เพื่อเป็นเกียรตินะคะในการมอบรางวัลอมรินทร์ Baby and Kids หนูน้อยขวัญใจมหาชนของเราในปีนี้ด้วยเลยนะคะรางวัลหนูน้อยขวัญใจมหาชนคือรางวัลที่เรามอบให้แก่หนูน้อยคนดังซึ่งเป็นเสียงโหวตที่สะท้อนถึงความเป็นครอบครัวตัวอย่างนะคะที่ได้รับการชื่นชมจากผู้อ่านทั่วประเทศและถือเป็นรางวัลมหาชนอย่างแท้จริงไม่ว่าจะผ่านทางนิตยสารเว็บไซต์รวมถึงพี่ๆสื่อมวลชนทุกแขนงที่ให้ความสนใจกันเป็นอย่างมากเลยนะคะสำหรับในปีนี้เรามีหนูน้อยค่ะที่ถูกเสนอเข้าชิงรางวัลหลายคนซึ่งค่อนข้างจะ
เอาไปเลยลูกเอาไป มันนี้ไปเก็บมาลูกไปเก็บมา มันนี้ไปเอา มาลูก แม็กไปไปเอามาปะ ขอบคุณครับ เก่งจังเลย เก่งจังเลย